สวัสดีค่ะกีฬาเที่ยงนี้มาเริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวของฟุตบอลทีมชาติไทยกันก่อนนะคะซิโก้เกียรติศักดิ์ เสนาเมืองกุนซือของไทยเรานะคะก็เน้นลูกทีมค่ะบอกว่าให้มีสมาธิแล้วก็เชื่อว่าฟอร์มที่ผ่านมาของลูกทีมนั้นไทยเราสามารถที่จะสู้อิรักได้อย่างสูสีค่ะ ซึ่งเกมก็จะลงสนามพบกันในวันพรุ่งนี้นะคะซิโก้เกียรติศักดิ์ เสนาเมืองกุนซือทีมชาติไทยก็เปิดเผยความพร้อมค่ะก่อนที่จะลงแข่งขันฟุตบอลโลก 2018 รอบคัดเลือกรอบ 2 โซนเอเชียกลุ่ม F นัดที่ 3 นะคะซึ่งไทยเราจะพบกับอิรักค่ะเวลา 19 นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะคะล่าสุดค่ะนักเตะไม่มีใครบาดเจ็บนะคะโค้งสุดท้ายก่อนแข่งก็ได้เน้นให้ทุกคนมีสมาธิกับเกมซิโก้ก็แสดงความเชื่อมั่นนะคะว่าทีมช้างศึกจะสู้กับอิรักได้สูสีแม้ว่าสถิติที่ผ่านมาจะเป็นรองก็ตามค่ะเกมรับก็ต้องรัดกุมไม่พลาดเองเกมรุกต้องไม่ใช้โอกาสเปลืองนะคะ แล้วก็หวังว่าเกมวันพรุ่งนี้จะไม่มีฝนตกลงมาเพราะว่าจะทำให้ไทยต่อเกมตามที่ถนัดไม่ได้ส่วนทางด้านอิรักนะคะก็ลงฝึกซ้อมที่สนามเฉลิมพระเกียรติ 82 พรรษามีนบุรีเมื่อวานนี้นะคะยายาอาวานกุนซือทีมชาติอิรักก็เน้นไปที่การฝึกซ้อมเรื่องพละกำลังนักเตะก็เริ่มที่จะปรับตัวเข้ากับสภาพอากาศในเมืองไทยได้แล้วนะคะขณะที่ยูนิสมามูสค่ะกองหน้าตัวเก่งวัย 32 ปีได้เดินทางมาฝึกซ้อมร่วมกับทีมแล้ว แล้วก็ประกาศนะคะว่าฟิตแล้วพร้อมเล่น 90 นาทีค่ะเกมระหว่างทีมชาติไทยกับอิรักนะคะจะเตะกันในวันพรุ่งนี้นะคะเวลา 19 นาฬิกาที่ราชมังคลากีฬาสถานค่ะไป